สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aksorn Learn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกอย่าลืม หนังสือเรียนของอักษรป .หก เล่ม สอง คณิตศาสตร์เอาขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ครั้งที่แล้วครูบิวได้สอนเกี่ยวกับส่วนต่างๆของวงกลม ครั้งนี้เราก็จะยังอยู่ในเรื่องนี้กันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันดีกว่า อ่ะครูบิวมีรูปวงกลมให้หนึ่งรูป ให้เด็กๆช่วยกันบอกว่า อันไหนเอ่ยเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นรัศมี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วก็เป็นคอร์ดของวงกลมนะคะ อ่ะจุดศูนย์กลางแน่นอนว่าอยู่ตรงกลาง ตอบได้เลยว่าเป็นจุด จุด C นั่นเองค่ะ จุด C อะไรเอ่ยเป็นรัศมี เป็นรัศมีก็คือ ตรงนี้เลย ส่วนของเส้นตรง ซี บี หมดหรือยังคะรัศมี ยังไม่หมด เราสามารถตอบได้อีกว่า ส่วนของเส้นตรง ซี เอฟ ก็เป็นรัศมีเช่นกัน และส่วนของเส้นตรง ซี เอ ก็เป็นรัศมีเช่นกัน เพราะว่าเขามีจุดปลายอยู่ที่จุดศูนย์กลาง และจุดปลายอีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงเส้นรอบวงนั่นเอง ก็จะมีส่วนของเส้นตรง ซี บี ส่วนของเส้นตรง ซี เอฟ และส่วนของเส้นตรง ซี เอ ที่เป็นรัศมีนะคะ ต่อไป อ่าส่วนของเส้นตรงไหนที่เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือต้องผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีปลายทั้งสองข้างอยู่บนเส้นรอบวง ผ่านศูนย์กลาง แล้วก็มีปลายทั้งสองข้างอยู่บนเส้นรอบวง เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าเป็นส่วนของเส้นตรง เอ เอฟ นั่นเองค่ะ อ่าข้อใดมาเอ้ย ส่วนของเส้นตรงไหนบ้างที่เป็นคอร์ด แน่นอนเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ด ตอบไปก่อนเลยว่าส่วนของเส้นตรง เอ เอฟ เป็นคอร์ด หมดหรือยังเอ่ย ยังไม่หมด ยังมีส่วนของเส้นตรง ดี อี ที่เป็นคอร์ดอีกเช่นกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หนังสือเรียนหน้าที่ สิบแปด นะคะ เราจะไปดูเกร็ดคณิตกัน อ่ะเกร็ดคณิตจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครึ่งหนึ่งและหนึ่งในสี่ของวงกลม ข้อแรกเลย ข้อแรกเลยเขาบอกว่าพับวงกลมเป็นสองส่วนเท่าๆกัน เป็นสองส่วนเท่าๆกัน โดยแต่ละส่วนเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลม เราจะเรียกว่าครึ่งวงกลม อ่ะ ถ้าเรามีวงกลมให้หนึ่งวงแบบนี้นะคะ มีวงกลมให้หนึ่งวง แล้วทำการพับครึ่งหนึ่ง พับลงไปแบบนี้ เราก็จะแบ่งวงกลมออกเป็นครึ่งวงกลมสอง สองส่วนนะคะ ตรงนี้เป็นครึ่งวงกลม ตรงนี้ก็เป็นครึ่งวงกลมเช่นกัน อ่ะ ส่วนที่เราพับครึ่งตรงนี้ จะแบ่งเส้น เอ้ย จะแบ่งวงกลมออกเป็นสองส่วนใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นครึ่งวงกลม เส้นตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง อ่ะ มาดูข้อที่สอง ถ้าเราพับวงกลมเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน เมื่อกี้เราพับออกเป็นสองส่วนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสองส่วนเราก็จะได้ครึ่งวงกลมออกมา อ่ะ รอบนี้เราจะพับเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันดูบ้าง โดยแต่ละส่วนจะเป็นหนึ่งในสี่ของวงกลม เราจะเรียกว่าหนึ่งในสี่ของวงกลม อ่ะ ครูมีวงกลมให้หนึ่งวง ก่อนจะพับเป็นสี่ส่วนเราต้องพับครึ่งหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ พับครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็พับอีกครึ่งของครึ่ง เราก็จะได้ออกมาเป็นสี่ส่วนแบบนี้ ซึ่งแต่ละส่วนก็จะเป็นหนึ่งในสี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสี่เช่นกัน อ่ะ เมื่อกี้ครูบิวบอกว่าถ้าพับครึ่งหนึ่งเนี่ย ส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง นี่นะ เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางจะต้องผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็จะมีจุดปลายอยู่บนเส้นรอบวงนะคะ แล้วเรามาดูตรงสี่ส่วนบ้าง ถ้าสี่ส่วน ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงจุดศูนย์กลางไปหาปลายอีกด้านหนึ่ง ซึ่งจะอยู่บนเส้นรอบวง ตรงนี้จะเป็นความยาวของรัศมี เด็กๆเห็นความสัมพันธ์อะไรไหมคะ เห็นไหมว่าถ้าเราพับครึ่งหนึ่งเราจะได้เส้นผ่านศูนย์กลางออกมา แล้วถ้าพับเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งเราจะได้รัศมีออกมา ตรงนี้รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง เอาครูบิวเขียนไม่เต็ม ผ่านศูนย์กลางนะลูก ไม่ใช่ศูนย์เฉยๆ เส้นผ่านศูนย์กลาง หรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จะเป็นสองเท่าของรัศมี อ่ะ เขียนย้ำก่อน รัศมี มีความยาว เป็นครึ่งหนึ่ง ของเส้นผ่านศูนย์กลาง ของความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง หรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางจะมีความยาวเป็นสองเท่าของรัศมีนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเลย วงกลมเกิดจากเส้นโค้ง เด็กๆจะเห็นว่าการที่จะเป็นวงกลมได้เนี่ยต้องเกิดจากเส้นโค้งนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่าครึ่งวงกลมสร้างขึ้นจากเส้นโค้งและเส้นตรง สงสัยครูหิวเส้นโค้งไปเลย เส้นโค้งและเส้นตรงนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นโค้ง และตรงนี้จะเป็นเส้นตรง ประกอบกันก็จะเป็นครึ่งวงกลม มีเส้นตรงกี่เส้นคะ มีเส้นตรงแค่เส้นเดียว เพราะว่าเราพับครึ่งหนึ่งใช่ไหม อ่า และข้อที่สามเขาบอกว่าหนึ่งในสี่ของวงกลมนั้นสร้างขึ้นจากเส้นโค้งและเส้นตรงสองเส้น อ่า หนึ่งในสี่เห็นไหมว่าเส้นตรงสองเส้น แล้วก็เกิดจากเส้นโค้ง ก็จะได้เป็นหนึ่งในสี่ของวงกลมนั่นเองค่ะ อ่ะ จากเมื่อกี้ที่ครูบิวทำการสรุปแล้ว รัศมีมีความยาวเป็นกี่เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางคะ รัศมีมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง หรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นมีความยาวเป็นสองเท่าของรัศมี ถ้าวงกลมวงนี้เขาให้ความยาวของรัศมีมา สองจุดสอง เซนติเมตร เขาถามว่าจากวงกลมรูปนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเป็นเท่าใด อ่ะ ให้รัศมีมา เพราะฉะนั้นความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ สองจุดสอง คูณ คูณสองเข้าไป เพราะว่าเป็นสองเท่าใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ สี่จุดสี่ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเขาถามว่า จากวงกลมแต่ละรูปมีเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเป็นเท่าใด อ่ะ รูปที่หนึ่งมีรัศมียาว สอง เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะเท่ากับ สอง คูณ สอง เท่ากับ สี่ เซนติเมตร และรูปที่สองมีรัศมียาวเท่ากับ สองจุดหก เพราะฉะนั้นก็จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ สองจุดหก คูณ สอง เท่ากับ ห้าจุดสอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเขาถามว่า จากวงกลมแต่ละรูปมีรัศมีของวงกลมเป็นเท่าใด อ่ะ ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดความยาวของรัศมีมาให้ แต่กำหนดความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางมีความยาวเป็น สอง เท่าของรัศมี เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางไป ไปหารหรือคูณกับสองคะ ไปหารสอง อ่ะ รูปที่หนึ่ง สามจุดแปด หารสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย สามจุดแปด อ่ะ ครูขอเขียนในรูปของอันนี้ดีกว่า สามจุดแปด หารด้วยสอง ได้เท่ากับ หนึ่งจุดเก้า รูปที่สองนะคะ หนึ่งจุดแปด หารด้วยสอง ได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปด หารด้วยสอง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า และรูปที่สาม สองจุดสี่ หารด้วยสอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เราก็จะตอบได้ว่ารูปที่หนึ่งมีวง มีวง วงกลมรูปที่หนึ่งนะคะ มีรัศมีเป็น หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร รูปที่สองได้ ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร และรูปที่สามได้ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร รัศมีมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นถ้าเขากำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้ เราต้องนำไปหารสองถึงจะได้รัศมีออกมา แต่ถ้าอย่างข้อก่อนหน้าเขาให้รัศมีมาใช่ไหมคะ อยากทราบความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง เราก็ต้องนำไปคูณสอง เราก็จะได้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางมานั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูหน้าที่ ยี่สิบ ช่วยครูพิจารณาแล้วตอบคำถาม ข้อที่หนึ่ง หมายเลขใดเป็นรัศมี หมายเลขใดเอ่ยที่เป็นรัศมี รัศมีก็คือจะต้องมีจุดปลายจุดหนึ่งอยู่ที่จุดศูนย์กลาง และมีจุดปลายอีกจุดหนึ่งอยู่ที่เส้นรอบวงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบได้ว่าข้อที่หนึ่งตอบว่าหมายเลขสองนั่นเองค่ะ อ่ะข้อที่สองเขาถามว่าหมายเลขใดเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางแน่นอนว่าจะต้องผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีจุดปลายทั้งสองข้างอยู่บนเส้นรอบวง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหมายเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ และข้อที่สามหมายเลขใดเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดของวงกลม อ เอ๊ะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองตอบไปแล้ว ใช่หมายเลขสามไหมคะ หมายเลขสามก็เป็นคอร์ดเช่นกัน แต่ใช่คอร์ดที่ยาวที่สุดไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ อย่าลืมว่าคอร์ดที่ยาวที่สุดคือเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นข้อที่สามจะต้องตอบว่าหมายเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ หามาช่วยครูสรุปดีกว่า ในหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอบคำถามได้หรือเปล่าเอ่ย จากที่ครูสอนไป ปังปอนกล่าวว่าวงกลมวงหนึ่งมีรัศมียาว สาม เซนติเมตร แสดงว่าวงกลมวงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว หก เซนติเมตร ปังปอนกล่าวถูกต้องหรือไม่ เพราะเหตุใด อ่ะ รัศมีมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลม ถ้าเขาให้รัศมีมาใช่ไหมคะ แล้วอยากทราบเส้นผ่านศูนย์กลางว่ามีความยาวเท่าไหร่ เราก็ต้องนำไปคูณ นำไปคูณสอง อ่ะ สามคูณสองเท่ากับ เท่ากับหก อ่ะ เขาบอกว่าแสดงว่าวงกลมวงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว หก เซนติเมตร เพราะฉะนั้นปังปอนกล่าวถูกไหมคะ ปังปอนกล่าวถูกต้อง เพราะว่ารัศมีมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางมีความยาวเป็นสองเท่าของรัศมีนะคะ มาช่วยครูทำข้อสอบดีกว่า ข้อสอบข้อแรกนะคะ เขาถามว่าจากรูปวงกลมมีพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง เซน สิบสอง ตารางเซนติเมตร ส่วนที่ไม่ได้แรงเงามีพื้นที่เท่าใด มีตัวเลือกให้ สี่ ข้อ สาม ตารางเซนติเมตร สี่ ตารางเซนติเมตร สิบหก ตารางเซนติเมตร และ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร อันดับแรกเรามาพิจารณากันก่อน อ่ะ ส่วนที่ไม่ได้แรงเงา ส่วนที่ไม่ได้แรงเงา เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าพับวงกลมออกเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะได้เป็นหนึ่งในสี่ของวงกลมใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนที่ไม่ได้แรงเงาก็เป็นหนึ่งในสี่ของวงกลมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาให้พื้นที่ทั้งหมดมา สิบสอง เราก็นำหนึ่งส่วนสี่ก็คือส่วนที่ไม่ได้แรงเงาใช่ไหมคะ คูณกับพื้นที่ทั้งหมดก็คือ สิบสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบสอง ตัดกับสี่ได้ไหมคะ ตัดได้ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง ได้เท่ากับสาม มี มีในช้อยไหมคะ มีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าข้อหนึ่งเท่ากับสามตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาบอกว่า E F และ G เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ดังรูป ดังรูปที่เขาให้มานะคะ รัศมีของวงกลมทั้งสาม ยาว สอง สี่ และ หก เซนติเมตร ตามลำดับ อยากทราบว่าส่วนของเส้นตรง อี จี จะยาวกี่เซนติเมตร น่ะ ส่วนของเส้นตรง อี จี ก็คือจากตรงนี้ยาวมาตรงนี้เลยนะคะ ว่ายาวกี่เซนติเมตร เขาให้อะไรเรามา เขาให้รัศมีเรามาแต่ละอัน ง่ายมากเลยข้อนี้ รัศมีก็คือจากจุดศูนย์กลางไปยัง จะมีปลายอยู่จุดศูนย์กลาง แล้วก็ปลายบนเส้นรอบวงอีกข้างหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาให้มาสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับสองเช่นกัน จากจุด F ไปถึงตรงนี้เท่ากับสี่ ตรงนี้ก็เป็นรัศมีของวงกลม F เช่นกัน ตรงนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับสี่ เช่นกัน ตรงนี้ก็จะเท่ากับสี่ อ่า ตรงวงกลม G นะคะ มีรัศมีเท่ากับหก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากวงกลม G มาถึงตรงนี้ก็เท่ากับหก เช่นกัน เราก็นำค่ามาบวกกันได้เลย ก็จะเท่ากับ อ่ะ อี จี นะคะ ส่วนของเส้นตรง อี จี ก็จะเท่ากับ สอง บวก สี่ บวก สี่ บวก หก สอง บวก สี่ บวก สี่ บวก หก เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สิบหก มีในตัวเลือกไหมเอ่ย มี ก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้ตอบข้อสาม เท่ากับ สิบหก เซนติเมตรนะคะ อ่ะ มาดูอีกสักข้อหนึ่ง ข้อนี้เขาถามว่าจากรูปข้อใดเป็นคอร์ดร่วมของวงกลมสองวงนี้ คอร์ดร่วม คอร์ดก็คือมีจุดปลายอยู่บนเส้นรอบวงใช่ไหมคะ จุดปลายทั้งสองข้างนะ อ่ะ มาพิจารณาตามที่เขาบอกเลย ข้อหนึ่ง ส่วนของเส้นตรงกข ส่วนของเส้นตรงกขอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ลากมาถึงตรงนี้ ส่วนของเส้นตรงกข มีจุดปะมีจุดปลายด้านหนึ่งอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช่คอร์ดไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคอร์ดต้องมีจุดปลายอยู่ที่เส้นรอบวง เพราะฉะนั้นกขก็ไม่ใช่แล้ว ต่อไปส่วนของเส้นตรงคองอ ส่วนของเส้นตรงคองออยู่ตรงนี้ อ่า ข้อนี้ก็เป็นคอร์ดเช่นกัน เพราะว่ามีจุดปลายอยู่บนเส้นรอบวง แต่ว่าเขาอยู่บนวงกลมกเท่านั้น ไม่ได้อยู่บนวงกลมขอนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะไม่ใช่คอร์ดร่วม ข้อที่สาม ส่วนของเส้นตรงจฉ ส่วนของเส้นตรงจฉ นี่จฉมีจุดปลายอยู่บนเส้นรอบวง อ่ะ จฉอยู่บนวงกลมกหรือเปล่าเอ่ย อยู่นะคะ อยู่บนวงกลมขอหรือเปล่า อยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้คอร์ดร่วมก็คือส่วนของเส้นตรงจฉ อ่ะ มีบางคนสงสัยครูคะแล้ว ส่วนของเส้นตรงชยไม่ใช่เหรอคะ อ่ะ มาดูอีกข้อหนึ่งก็ได้ ชยตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ ชยเขาจะอยู่แค่บนวงกลมขอเท่านั้น แต่ไม่ใช่คอร์ดของวงกลมก เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ ข้อนี้ก็จะตอบว่าส่วนของเส้นตรงจฉเป็นคอร์ดร่วมของวงกลมสองวงนี้เองค่ะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ วงกลม อ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดหก เซนติเมตร วงกลมจ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง แปด เซนติเมตร วงกลมทั้งสอง มีจุดทออยู่บนเส้นรอบวง อยากทราบว่าจุดอ และจุดจห่างกันกี่เซนติเมตร จุดออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จุดจอยู่ตรงนี้ห่างกันกี่เซนติเมตร นี่ห่างกันเท่าไหร่ เวลาขีดไปก็จะผ่านจุดทอใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะ เขากำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมอ เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมตัวนี้นะคะ เท่ากับ ห้าจุดหก เส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว ห้าจุดหก เพราะฉะนั้นถ้าอยากทราบจากจุดอไปถึงจุดทอตรงนี้เขาเรียกว่ารัศมี ถ้าเราอยากทราบความยาวของรัศมี เราก็ต้องเอา ห้าจุดหก ไปหารสอง หาความยาวของ อท ส่วนของเส้นตรง อท ยาวเท่ากับ ห้าจุดหก หารด้วยสอง ห้าจุดหก หารด้วยสอง ก็มีค่าเท่ากับ สองจุดแปด สองจุดแปด เซนติเมตร ต่อไปของวงกลมจอบ้าง เขาบอกว่าวงกลมจอมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว แปด เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางยาว แปด เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทราบรัศมีหรือว่าความยาวของส่วนของเส้นตรงทจใช่ไหมคะ ทจ ยาวเท่าไหร่เราก็ต้องเอา แปด ไปหารสอง แปดหารด้วยสองก็จะได้เท่ากับสี่เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหาความยาวของส่วนของเส้นตรงอจได้แล้วก็คือระยะห่างจากจุดศูนย์กลางสองวงกลมนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าอจ มีความยาวเท่ากับอท บวกกับทจ ก็จะได้เท่ากับ สองจุดแปด บวก สี่ ก็มีค่าเท่ากับ หกจุดแปด มีคำตอบไหมคะ มีคำตอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งเท่ากับ หกจุดแปด นั่นเองค่ะ โอเค อ่ะ ช่วยครูตอบคำถามกันอีกสักนิดดีกว่า ครูถามว่าจุดที่มีระยะห่างจากจุดบนเส้นรอบวงเป็นระยะทางเท่าๆกันเรียกว่าอะไรคะ ห่างจากจุดบนเส้นรอบวงเป็นระยะทางที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจะเป็นจุดศูนย์กลาง อีกอันนึงรัศมี รัศมีคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายจุดหนึ่งอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง และอีกปลายหนึ่งจะอยู่บนเส้นรอบวงนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะอย่าลืมนะ มีส่วนประกอบก็คือเส้นรอบวง จุดศูนย์กลาง รัศมี มีเส้นผ่านศูนย์กลาง และมีคอร์ด ซึ่งคอร์ดที่ยาวที่สุดของวงกลมคือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ อย่าลืมนะเด็กๆ แล้วกลับไปฝึกทำกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือเรียนหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด กันด้วยนะคะ อย่าลืมกลับไปฝึกทำในแบบฝึกหัดของอักษรชั้นป .6 เล่ม สอง คณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ฝึกทำเยอะๆจะได้คิดได้ทำคล่องนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education